ครับ อุ้ยทำไมสวยจัง
ก็เป็นคนสวยค่ะ เกิดมาเป็นคนสวย
จริงพี่เบลลี่ใส่ชุดสีแบบนี้ออร่ามากอันนี้ขอพูดขอชมเลย
ไม่ได้เกิดมาเป็นคนไม่สวยค่ะ
เออได้เห็นไหมล่ะ
ต้องตื่นก่อนต้องอยู่กับชีวิตต้องอยู่กับชีวิตจริง
เก่งอ่ะ วันนี้แอบ วันนี้แอบไปดูไลฟ์คุณมาด้วย แล้วคุณอ่ะพูดถึงไปไลฟ์คุณนั่นแหละครับคุณคุณแฟน
ไลฟ์ใครนะ แล้วคุณพูดถึงอะไร
คุณพูดเรื่องความรักอ่ะแล้วก็มีคนแซวคุณเต็มเลย
อ้าวแซวว่าไงล่ะ
ก็ดีก็พี่เวลลี่พูดดีแล้วเขาก็พากันปรบมือเฮ้
เออ แต่วันนี้คนตบมือเยอะมากก็คนหกร้อยกว่าคนในหอประชุมงงมาก
อยาก เสียดายอ่ะรู้อย่างนี้ไปดีกว่า ไม่รู้ว่ามีงาน
แต่มีคนถามด้วย มีคนถามว่า
ถามว่าอะไรครับ
น้องฟอร์ดไม่มาเหรอคะ
เนี่ยเสียใจมากถ้ารู้อย่างเงี้ยพอจะขึ้นไปกรุงเทพเลย
ไม่ต้องมา
อ้าว
ไม่ให้มา
อุ้ยแต่ชุดนี้ดูดีมากเลยอ่ะ
ชุดเก่าด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันเก็บตังค์ฉันมันจะโดนอีเจ๊ก๊อฟเนี่ยชุดนี้ฉันเคยใส่หลายรอบแล้ว มันจะมาบอกว่าชุดใหม่ยังไง ฉันจำได้โย
จริงแต่ว่าวันนี้ออร่ามากเลยนะในเวทีอ่ะที่พี่ตาไลฟ์อ่ะ
ก็ธรรมดาแหละค่ะ เกิดมาสวย
ไม่อันนี้คือพูดจริงถ้าสวยก็คือชม
เกิดมาสวยค่ะ
เออ
มีผัวหล่อ
อืมฟอร์ดก็ดีด้วยวาสนาของฟอร์ดมีแฟนเก่ง
เออ
เออถูกไหมมีแฟนเก่งนะครับ
เออเออ
คาดว่าน่าคาดว่าน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้แหละ โอ้พูดอย่างนี้ไม่อยากเจอกันแล้วมั้งเบื่อกันแล้วเหรอโอ้โห
เออเอ อ
เดี๋ยวนี้สวยขึ้นเดี๋ยวนี้สวยขึ้นมีตัวเลือกเยอะ
จะร้องไห้เหรอ เออเออเออ
ก็เข้าใจอยู่
เออเออ
แล้วก็ไปแล้วก็ไปโพสต์รูปอ่างรูปอะไรอ่ะมันสั้นขนาดนั้นอ่ะบอกว่าจะเป็นนอนอ่างกับผู้ชายแล้วจะ คือฟอร์ดขายาวขนาดนั้นนะพี่
ไม่ได้สั้นค่ะมันของจริงมันยาวอยู่หล่อนต้องตื่นก่อน
เอาเหรอโอเค
ทุกคนขอยี่ขอของขวัญยี่สิบส่งอะไรมาก็ได้ยี่สิบเหรียญแล้วทุกคนขอของขวัญหน่อย แล้วจะสู้กับปกรณ์ทุกคนขอของขวัญหน่อยหนึ่งพันสองร้อยคนส่งอะไรมาก็ได้ให้มันได้ยี่สิบเหรียญ
เฮ้ยแต่วันนี้คุณดูดีมากเลยนะ ดูดีอ่ะ จริงๆดูดีมาก
มีคนถามว่าขายน้ำปลาตาแมงดาเหรอ
<laughs> ไม่คือจะเล่าให้ฟังคือเขามาเม้นต์อ่ะประมาณสี่โพสต์
อืม
เขากำลังจะสื่อถึงแบบนั้น
เน้นพวกนี้ไม่ต้องไปอะไรเลยบล็อกอย่างเดียวเพราะว่ามันเอารูปเอาหน้าคนอื่นมาลงมันเธอไปเลยไม่กลัว
อ๋อ อ๋อโอเค
ไม่ต้องไปอะไรกับมันเสียเวลาเสียเวลาทำมาหากินอ่ะ
ได้ ได้ครับ
มีคนบอกว่าเหมือนหิวหิวอะไรจ้าไม่ได้หิวเลยจ้ะทุกคนคะแนนคูณสองอ่ะส่งของขวัญให้หน่อย
โอ้ยทุกคนคะแนนคูณสองครับส่งมาเลยส่งมาเลย
ทุกคนขอของขวัญหน่อยไม่เคยพีไม่ได้
ส่งมาเลยส่งมาเลย
พี เค นานมากขอของขวัญหน่อยค่ะขอของขวัญหน่อยขอบคุณค่ะ
สุดๆครับ จริงช่วงนี้คุณแพรรี่เขา
ทุกคน
สวยเขาเลือกได้เขาแบบออร่าอย่างเงี้ยเออก็เข้าใจอยู่
สวยก็ไม่เคยเลือกจ้าไม่เคยเลือกจ้า
แต่ดีอย่างหนึ่งที่เขาไม่เจ้าชู้นี่แหละเออ
เออไม่เคยเลือกจ้าอยู่แต่บ้านทำแต่งานจ้า
น่ารักที่สุด
ไม่เคยไม่เคยนอกใจจ้ะ
จริงเหรอ
ไม่เคยกุ๊กกิ๊กจ้ะ
จริงเหรอ
เป็นคนเป็นคนรักมั่นรักเดียวจ้ะ
ดีครับเดี๋ยวจะขอเช็คโทรศัพท์อีกสักรอบนึง
ทุกคนส่งของขวัญหน่อยเช็คเลยไม่มีอะไรค่ะ
ทุกคนส่งของขวัญมาหน่อยนะอย่าให้แพ้เขานะ
ทุกคนส่งของขวัญหน่อยเลยขอร้อง
อายเขาเลยนะเออ ถ้าแพ้นี่อายเลยนะ
โอ้โหพันเจ็ดอะของขวัญไม่เห็นมีเลย โอ้โหดูกันพันเจ็ดเนาะของขวัญสักดอกไม้สักดอกกุหลาบสักช่อไม่มีปลาวงปลาวานไม่มีเลย
เออเสียใจมาก ถ้า ถ้าแพ้เขาอายเขาเลยนะทุกคนเนี่ยได้ค่ารถไปจันทบุรีเลยนะ
ทุกคนอยากได้ปลาวานนะแล้วไปนั่งอะไรอยู่นอกบ้านล่ะ
ก็ feel ดีครับ feel ดี feel ดีมาก
ดีอะไรมีแต่รถข้างหลังมีแต่รถแต่ลา
มันข้างนอกมันเย็นไงครับมันอากาศดีฝนตก
เออขอบคุณพี่ไข่มุกจ้า
เออ น่ารักมากดูดีอ่ะอันนี้กลับบ้านเลยเหรอครับ
กลับบ้านเลยสิเพราะว่ามันอยู่แค่ระยองเองเนี่ยเลยชั่วโมงเดียวก็ถึงบ้านแล้ว
อ๋อมาออกงานที่ระยอง
ใช่เขาจัดที่โรงแรม
เฮ้ยดีอ่ะได้เที่ยวด้วย
ทำไม
อยู่ใกล้สถานที่เที่ยวด้วยอ่ะ
ทำไมอะ
ใช่ไหม
อะไรครับสถานที่เที่ยวคืออะไร
อยู่ใกล้ที่ที่แบบทะเลอะไรเงี้ย
ไม่ทะเลระยองมันจะมีอะไรแหละแม่พิมพ์เหรอหาดลำพึงเหรอ
เออก็มีนี่ทะเลระยองใช่ไหมบีมีไหม
มีทะเลระยองก็มีแต่ว่า
อืม
แล้วถ้าเที่ยวทะเลระยองไปทะเลจันทร์ไม่ดีกว่าเหรอที่บ้านก็มี
เอาเหรอ
เออ
ก็คุณอยู่จันทร์ไงปกติเห็นไปเที่ยวแบบบ่อยๆแถวพัทยาอะไรเงี้ย
อ่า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 วกไปอีกแล้วนะวกนะวกนะเราอ่ะวกนะ
อ้าวเวลาเวลาไปอยู่ใกล้ทะเลมันก็ต้องนึกถึงไง
ไม่นึกจ้ะไม่นึกจ้ะ
เออ ดีครับทำดีมาก
จบจบค่ะเป็นคนแยกแยะได้จ้ะ
อืมน่ารักที่สุด ให้ให้มันเป็นแบบนี้ตลอดนะ เออ มาอีกสักรอบแล้วกัน
เดี๋ยวจัง
รอบนี้ขอขอแล้วกันขอชนะแล้วกันเออ มีคนบอกว่าคุณแพรรี่ลุคนี้ดูดีจริงค่ะเออว่ะจริงอันนี้พูดจริงดูดีมาก
อะไรนะ
มีคนบอกว่าชุดนี้ดูดีมากใส่ชุดนี้
ดูดีทุกชุดค่ะ
มันสว่างไงเพราะว่าพี่แพรรี่ใส่แล้วมันดูขาวด้วยแหละ
ค่อยจะตื่นหลับลึกหลับไหลกันไปหมด
ดูดีอ่ะน่ารักอ่ะ
จะเจอกันอีกทีเมื่อไหร่คะมีคนถาม
เดี๋ยวเจอกันครับ กินประมาณเนี่ยต้น
เมื่อไหร่
ก็เดี๋ยววันเกิดคุณ
เมื่อไหร่ครับ
วันเกิดคุณเขาก็จะไปอยู่กับเธอ
เอ๊ะทุกคนเกิดคุณเขาจะอยู่กับเธอ วันเกิดคุณเขาก็จะไปอยู่กับเธอนะจ๊ะ
เออเอาไม่ดีเหรอพูดเพราะเนี่ย
อืมอวยแฟนถาม
เออเขา พัฒนาพัฒนาตัวเองขึ้นเยอะเลย
ใคร
ฟอร์ดนี่แหละก็
ดีมากน่ารักทำตัวให้น่ารักอย่างนี้ตลอดไป
น่ารัก เออมีคนบอกว่าหล่อจังคือชมฟอร์ดหรือว่าชมใคร
อย่ามาเที่ยวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักจะโดน
โอ้ยไม่มีครับเรื่องนี้ไม่มีเลย จริงๆห่วงหรือเปล่าครับฟอร์ดก็ต้องห่วงครับเขาสวย
ทุกคนอืม
เออเป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกวันนี้เขาแบบมีทั้งอันนี้ใหม่อันนี้ใหม่มันก็ทำให้เขาดูดีทำทำอะไรเขาดูดีเราก็ต้องเออนิดหนึ่งเป็นธรรมดาครับอืม
เออ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
<laughs>
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
เออ
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
อ่า
คนจะรวยรวยศีลรวยทานใช่บ้านใหญ่โตนะคะ
เออแต่บ้านคุณใหญ่มากเลยนะ ที่พูดมาก็
<laughs> ใหญ่อะไร
ที่ที่พูดมามันเข้าพี่แพรรี่หมดเลยนะ
ใหญ่อะไรแค่หลังเล็ก
คนจะสวย คนจะสวยสวยที่ใจใช่ใบหน้า ก็คุณก็หน้าสวย
เออ
คุณจะสวยสวยจัญญาใช่อะไรนะ
คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
อ่า คุณก็ตาหวานเนี่ย
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
คุณก็อยู่นาน
เออ คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต
คือเข้าเข้าตัวเองทุกอย่างเลย
เออ
มาหมดเลย
เข้าอะไร
ทั้งสวยทั้งตาหวาน
บ้านฉันหลังเล็กๆบ้านสวนหลังเล็กๆโอ๊ย
อืม สวยตาหวานอยู่นานบ้านโต
<laughs> อีปกรณ์อีบ้า อยู่นานอะไรฉันเพิ่งอายุสามสิบ
อ๋อเออว่ะใช่ลืมไป ปีหน้าก็ปีปีหน้า
ฉันยังอ้อๆเลย
ปีหน้าสามเอ็ด
ปีหน้าต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ย
เฮ้ย
ปีหน้าต้องไปเกณฑ์ทหาร
เอาแล้ว ตื่นเต้นว่ะ วันเกิดนี้อ่าวันเกิดนี้อยากได้อะไร
ไม่อยากได้เลยอยากได้แค่แค่แฟนอวยพรให้ก็พอแล้วเพราะว่าไม่เคยอยากได้อะไรจากแฟนนอกจากความรักและความจริงใจ
อืม ก็ให้ให้ไปหมดแล้วไงครับ
ทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้วไม่ต้องการวัตถุสิ่งของต้องการแค่ความรักและความจริงใจ
อ๋อ น่ารักเนาะถ้าอย่างนั้นก็คุณก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> กล้านะ กล้านะไม่ตื่นนะ
เอา
ทุกคนเดี๋ยวเสียบแบตก่อน
ตอนแรกอ่ะ
อ้าว
เอาคืออะไรอ่ะ
พูดอะไรวะไม่ได้พูดอะไรเลย
อะไรอ่ะคือไปหมด น่ารักที่สุด ตอนแรกอะพอตกใจตอนแรกเห็นพี่ปองแกโพสต์บอกว่าเฮ้ยแกจะไปจริงเหรอวะหรือว่าแกปั่นสรุป
พี่ปองเขาแซวพี่ปองเขาแซวเขาบอกว่าเขาจะไปบวชอีกอะไรอีกของเขาไม่รู้
รออะไรครับ เออ เตรียมชุดไว้แล้วนะพอหาชุดไว้แล้วนะว่าแบบจะใส่ชุดงานแต่งพี่ปองยังไงอ่ะ
เหรอ
อืม
แต่เราไปที่เดียวพอนะไปเชียงรายพอนะไปไปตามแกไม่ไหวแกแกแต่งหลายที่เกิน
เอาแกจะไปต่อ อ๋อโอเคโอเคได้ไปแค่ที่เดียวพอ
เออเขาแต่งอะไรไม่รู้สี่ห้าที่อะไรแล้วแกจะมีเงินจัดเหรอพี่ปองงงกับแก
เออนั่นสิผมก็ว่าอยู่ทำไมแต่งทั้งสามที่
เขาอาจจะไล่เขาอาจไม่เขาอาจจะเป็นไปตาม story เขาเพราะว่าเขามีเพื่อนฝูงเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไปตามไม่ไหวนะขอไปที่เดียวพอ
อ๋อ อืม ไปที่เดียวเนาะไปเชียงรายที่เดียวพอ
<laughs>
แล้วเราล่ะพี่ปองแล้วนะพี่แพรรี่กดดันไหมนี่
ไม่กดดันการเรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องที่ผู้ชายต้องมาสู่ขอเรา การเป็นการเป็นผู้หญิงจะไปพูดเรื่องแต่งงานมันไม่งามค่ะ
เอาเหรอครับแต่ตอนคุณมาจีบอะตอนคุณมาจีบคุณบอกว่าคุณจะมาขอนะ
เพราะว่า เพราะว่าท่านคุณย่าท่านคุณปู่
คุณจะผิดคำพูดเหรอคุณบวชมาสิบแปดปีคุณจะผิดคำพูดไม่ได้นะครับ
ท่านคุณปู่ท่านคุณย่าท่านเคยสอนไว้ว่าเราเป็นผู้หญิงเราต้องรักนวลสงวนตัวต้องให้ผู้ชายเข้ามาขอเรา
แหมตอนไปสัม ไปสัมภาษณ์นักข่าวอะ บอกว่าไม่เป็นไรค่ะผู้หญิงยุคนี้เนี่ยเขาแบบเข้าหาผู้ชายก่อนได้คุณเป็นคนพูดเอง เออเป็นคนไปขอได้
จริงเหรอทุกคนดิฉันเคยพูดเหรอดิฉันจำไม่ได้
เอายังไงอ่ะ เออ พรุ่งนี้จะแต่งวันไหนคะรอพี่ปอง
ใช่เหรอ
รอพี่ปองเสร็จ พี่ตาเป็นพยานถูกไหมล่ะ
การเรื่องการแต่งงานไม่ต้องเร่งรีบค่ะมันเป็นเรื่องที่ของความพร้อม
อืม
ทำบ้านทำช่องให้มันเสร็จก่อนที่ทางให้มันเสร็จมีโรงงโรงงาน
เตรียมเลยครับพอดีว่านิ้วนางข้างซ้ายยังว่างอยู่อะเธอ
เดี๋ยวเผื่อระหว่างนี้เผื่อเขาเจอคนใหม่ถูกใจเขาเนาะทุกคนเขาอาจจะเออเปลี่ยนใจแล้วก็ไม่ว่าหรอก
โอ้ยไม่เจอไม่หาแล้วหาจะได้ดีขนาดไหนอีกเออ
เออ
จะหาได้ดีขนาดนี้
เดี๋ยวเผื่อเขาไปเจอ เดี๋ยวเขาไปเจออ้ออ้อวัยเดียวกับเขาถูกใจเขาเขาอาจจะเปลี่ยนใจ เออโอ๊ยโอ๊ยรถอะไรอ่ะ
เอาไม่ใช่เธอนะ เขาไม่ใช่เธอมาแล้วเขาเลิกมาแล้วเขายังรอน่ะเออ
เออ
รู้แหละว่าทำไปชดใส่อ่ะเออ
อืม ไม่ได้ทำประชดถ้าทำประชดอะไม่ได้ทำแน่เข้าใจผิด
อืม
ไม่ได้ประชด
อืมพี่แพรรี่บอกว่าจะเป็นสาวอินเดียเพราะว่าจะมาขอผู้ชาย
เออ อืมนะคะทุกคน นางยังเข้าใจทุกคนนางไม่เข้าใจนางหาว่าฉันดิฉันมีแฟนดิฉันประชดดิฉันไม่ใช่ประชดนะดิฉันไม่เคยเอาความรักเป็นเรื่องประชด
จริงเหรอ
ไม่ได้ประชดก็ตั้งใจจะหาใหม่ก็ตั้งใจจะหาใหม่แต่จริงสาบานนี้อันนี้ไม่เล่นเลยไม่ได้ประชดไม่ได้มีแฟนเพื่อประชดมีแฟนเพื่อต้องการจะมีใหม่จริงๆแต่เพียงแต่ว่าไอ้ใหม่ที่มันมีมันไม่ดีก็ก็ปล่อยช่างหัวมันไปก็แค่นั้น
จริงเหรอ จริงเหรอ เออ อืม ตอนไอตอนสัมภาษณ์เนาะไม่มีแล้วค่ะคนนี้แหละไม่มีแล้วค่ะคนนี้แหละค่ะดีสุดแล้วแหม
เออ
อย่าให้พูด
เออพี่ พี่บุ๋มนางตลกนางคิดว่าเรามีแฟนประชด
น่ารักอ่ะทุกคนส่งของขวัญมาก่อนเร็ว
เออตลก
มัวแต่ดูอะไรเนี่ยนานๆเขาจะ พี เค กันนะ เออตัวนี้เขาก็ไม่ค่อยอยากจะ พี เค กับเราด้วยเออเวลาแต่งสวยแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ฉันออกจากวงการ พี เค นี่ฉันไม่ได้ พี เค มาเกือบครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะขนาดเจ๊จ้อเจ๊จ้อพยายามตื้อมากแต่ก็ไม่เคยไลฟ์กับนางเลย
เออ แต่วันนี้ดูแบบดูอิ่มเนาะดูสดใสเนาะ
ก็งานเย็นไง
อืมเพราะปกติเราเป็นมนุษย์กลางคืน
งานเย็นก็เลยชอบงานเย็นชอบมาก
จะได้ทำของชำร่วยแล้วเออ
อ่ะทุกคนดิฉันบอกเลยอ่ะถ้าแต่งกับแฟนก็แต่งสองที่
ที่ไหนครับบุรีรัมย์หนึ่ง
ก็แต่งที่จันทร์อ่ะเป็นผู้ชายก็ต้องมาแต่งที่จันทร์ก่อนเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วก็ที่บุรีรัมย์
อ่ะแต่งที่จันทร์เสร็จแล้วก็ไปจัดงานที่บุรีรัมย์อีกรอบนึง
โอเคเดี๋ยวจองสนามเดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดจะติดต่อคุณ
ไปให้แบบคน ไปแบบให้คนเฒ่าคนแก่ผูกแขนผูกอะไรไปเพราะว่าอ่าคนเฒ่าคนแก่ฝั่งโน้นบางทีเขาก็มาไม่ได้อะไรเดินทางใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเอาไปโน่น
อืม เออดีนะแต่ว่าฟอร์ดเดี๋ยวฟอร์ดจะติดต่อคุณเนวินให้เลยนะครับ
ไม่เอา ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
สนาม
ไม่เอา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 
ขอใช้สนามขอใช้สนามได้ไหมครับอะไรอย่างนี้
โน ไม่เอาไม่ใช่จะยิ่งไม่ใช่สนามไม่เอา สนามเขาจะยึดคืนอยู่แล้วอย่าไปยุ่งกับเขา
อย่าพูดอย่างนี้
ใช้แค่สนามสนามโรงเรียนก็พอแล้วนะหน้าบ้านนะนะ
โอเคเอาแค่สนามโรงเรียนพอ
เออสนามโรงเรียนหน้าบ้านไปขอขอผอบอกว่าเดี๋ยวผอครับขอยืมสนามโรงเรียนหน่อย
เออดีเนาะได้ไหม
ได้
โอเคงั้นดิวนะดิวเป็นที่สนามที่เอ่อที่บ้านที่จัดงานบวชหนึ่งแล้วก็ที่จันท
โรงเรียนอะไรนะโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนบ้านบุญช่วยครับ
เออเดี๋ยวสนามโรงเรียนบ้านบุญช่วยดีกว่า
โอเคครับ
ทุกคน
แล้วก็อีกอีกแผนหนึ่งก็คือคุณต้องห้ามห้ามเทรับปริญญานะเพราะว่าพูดกันไว้แล้ว
อะไร
ห้ามเทนะ
ก็กำหนดวันแน่ๆมาสิจะได้แบบไม่รับงาน
ครับประมาณเดือนสิงหาเดี๋ยวบอกอีกเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งครับ
สิงหาปีหน้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
สิงหาปีหน้านู่นนี่อีกนาน
ใช่กลัวไงกลัวเธอจะหนีไปก่อน
หนีไปไหนล่ะ
เอาใครจะไปรู้เรา
ฉันไม่หนีไปไหนหรอกฉันก็อยู่เนี่ยตลอด
โอเคถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ไว้ใจได้
อยู่ในใจเสมอ หูบอเนี่ย
ดีถ้าเป็นอย่างนี้ทำดีครับ น่ารักถ้าเป็นอย่างนี้น่ารักเลย ชอบ ให้แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วพูดต้องไว้ใจได้นะ อืม ใช่ไหมพี่ตะ
อะไรนะ
ใช่ไหมพี่ตะอ่ะพูดหน่อยสิพี่ตะอยู่กับพี่แพรรี่ไม่ใช่ช่วยกันปกปิดช่วยกันอะไรนะ
ไม่มีไม่มี
เออไปสอง ไปสองคนใครจะไปรู้ล่ะเออ
เอ้าโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เย้โทรไปวันที่เขาก็ไม่รับนะทำไงน่ะ
ถ้าโทรมาไม่รับก็คือทำงานไง
โอเค
เออหล่อนก็ต้องตื่นก่อน
เออ พยานพี่อะโอเคครับดีดีดีช่วยกันดูด้วยนะครับเป็นหูเป็นตาให้ด้วย ไว้ใจไม่ได้หรอก
จะไม่เป็นหูเป็นตาหรอก
จำได้คุณแพรรี่บอกจะเอาสินสอดหนึ่งบาท อืม ได้ครับ
ได้เอาไม่ได้เอาไม่ต้องเอาอะไรเลยมีแค่ตัวกับหัวใจมาพอแล้ว
นี่ไงเขามีทองเส้นหนึ่ง
ไม่เอาเลยไม่ต้องการอะไรเลย
อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยแพ้เหรออ่ะรอบสุดท้ายมารอบสุดท้าย รอบสุดท้าย แพ้เลยอ่ะ โอ้มีคนบอกว่าถ้าแต่งอ่ะเดี๋ยวให้เลยหนึ่งหมื่น
ไม่ต้องให้อย่าไปจะไปอยากได้เงินเขาทำไมไม่ต้องไปอยากได้เงินคนอื่น
ไม่ เขาจะใส่ซอง
เรื่องของเขาไม่ต้องไปอยากได้เงินเขาไม่ต้องเอาชีวิตคู่เราไปผูกกับเงินคนอื่นเก็บเงินไว้เถอะเก็บเงินไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่เถอะป้าไม่ต้องมาสายเปย์ให้คนนู้นคนนี้เขาหรอก
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาเขาเดี๋ยวก่อนจะจ่ายค่าโต๊ะจีนเออ
เก็บเงินไว้ ไม่ได้อยากได้เงินคนอื่นไม่เอาเงินเขาก็เงินเขาเราทำงานได้จะเอาเงินเขาทำไม
วันนี้สักขีพยานเยอะมากเออเตรียมเลย
อะไรทุกคน อยากได้เงินคนอื่นทำไม
โอ้ กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว
<laughs>
แล้วล่าสุดเห็นลง story บอกว่า อะไรนะกำลังจะลดน้ำหนักแต่ซื้อของเต็ม อืม
ไม่ได้เกณฑ์อาถามได้มาคืนกินไหมถ่ายตาดูสิซื้อมาไว้เวลาหิวหิวตอนเวลาเราหิวหิวตอน
อ๋อ ตอนอ๋อตอนดึก
ตอนเย็นๆตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยกินขนมเล่นสักถุงนึงก็ซื้อมาไว้
เออ
ตอนที่บ้านก็ลูกหลานเยอะ
อยู่กล้วยจังเลย
อยากกินส้มตำอ่ะ
สวย โอ้อยากอยากกินส้มตำเหมือนกันเลยอ่ะพูดแล้วหิวเลย
ไม่กินส้มตำดีกว่า
เออบีไปกินส้มตำไหมหากินส้มตำเนาะ
ลุงผมบอกฟอร์ดชื่อเล่นมาก
โอ้ยน่ารักปกติจริงๆแบบอยู่ใกล้พี่แพรรี่ฝัดชอบทำให้แกโมโหอ่ะ
เนี่ยผมผมเขาเริ่มยาวแล้วนะทุกคนผมนางเริ่มยาวแล้ว
เห็นไหมล่ะพอผมยาวแล้วแบบเธอก็ว่าเราหน้าตาดีนะอะไรอย่างงี้โอ้
ผมยาวแล้วผมครับผมเขาเริ่มยาวแล้ว
มาแล้วดูดีแล้วเริ่มดูดีแล้ว
คิดถึงแฟนหรือเปล่า
คิดถึงสิ
ฮะ
คิดถึงไม่งั้นไม่ทักไปหาหรอก
ใช่เหรออย่าโกหกคนอื่นคนดูเขาไม่ได้นะ
โอ้ยฟอร์จะโกหกทำไมการโกหกมันทำให้แบบถ้าเขาจับได้อ่ะโอ้โหยากกับสื่อโซเชียลที่สุดเลยจริงๆเคยเจอมากับตัวแล้ว
เออ
มันทำแล้วเรื่องอะไรแบบโกหกอะไรแบบเนี้ยไม่เหมือน
เออ
คนคนพูดอะไรแล้วจับ
อ้าวเคยโกหกด้วยเหรอ
ได้
อ้าวเคยโกหกแฟนด้วยเหรอ
อุ้ยเคยสิ
เออ เคยโกหกแฟนด้วยเหรอ
เคยสิ ทำไมเรา
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
เราเป็นคนแบบเวลาเจออะไรมาเราก็จำแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขครับเออ
เออ นางพูดดีนะ
ไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็โดนสิครับรออะไรอ่ะ
คนนางพูดดีนะ
ก็คุณแฟนมีคุณแฟนดีครับเออ โอ้ยทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยครับ เดี๋ยวจะไปกินส้มตำแล้ว
เออปกรณ์รู้ตัวใช่ค่ะปกรณ์นางรู้ตัว
รู้ครับรู้ทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ
รู้ถ้ากลับก็ทำอยู่เรื่อย
ไม่ครับไม่ไม่แล้ว ก็ดีไหมล่ะเราโกหกเราก็ยอมรับครับว่าเราเออโกหก นะ
ๆกลับไม่ได้ไล่ไม่ทันถึงบอกถึงว่าแล้วทำไมแม่พูดแปลก
พูดว่าอะไรอ่ะ
ๆแม่พูดเลยว่าวันนั้นว่าจับให้มั่นแล้วกันจับให้อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
เอ้าผมไม่ใช่พ่อเลยอุ้ยบาป
จะก่อนจริงวันนั้นแม่นางพูดอย่างนี้แหละแม่นางบอกว่าแม่บอกว่าเออจับให้อยู่แล้วกันเออแม่เขาบอกจับให้อยู่แล้วกันแสดงว่าต้องเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแหละทุกคน
โอ้ยผมไม่ไม่มีหรอก
แบบนี้เอาเรื่องเออแม่บอก
ผู้ใหญ่เขาไม่โกหกหรอก
จับให้อยู่ ฉันก็งงว่าทำไมแม่พูดอย่างนี้ว่าเออจับให้อยู่แล้วกันนะอ่ะอ้าวตายหาแล้ว
ไม่ แม่พูดอย่างนั้นก็คือจะบอกพูดถึงพ่อที่นั่งอยู่ข้างๆหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเขาเหมือนอยู่เขาหมายถึงเธอ
แล้วผมไปทำอะไรไอ้แค่
จะมาหมายถึงพ่อได้ไงแม่เขาต้องรู้เขาเลี้ยงลูกชายเขามาเขาก็ต้องรู้
โอ้
ว่าลูกชายเขาก็ล่อนปิ้นป้อนยังไง
เนี่ยทำบาปฟอร์เดอร์ เดี๋ยวจะไปจัดการก่อนอืม อุ้ยดูดีเนาะ ดูดีอ่ะ
อะไรดูดีอะไร
มีแผนจะทำอะไรอีกไหมตอนนี้
ทำอะไร
แบบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ทำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวแก่ตอนแก่ไปมันลำบาก
อ๋อแต่
เพราะว่าของเพราะว่าการทำศัลยกรรมบางอย่างมันมีอายุของมันนะถ้าทำเยอะต่อไปอ่ะเพราะว่าพอเยอะใช่ไหมเราแก่ลงหนังมันเหี่ยวย่นลงอะไรเงี้ยเราไปทำมากแล้วก็เดี๋ยวมันดูไม่ธรรมชาติ
อืม
พอแล้วนี่พอแล้วเขารู้สึกว่าเราตอนไงเราก็แต่งหน้าอยู่แล้วอ่ะตอนเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะใส่วิกอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเจ็บ
ก็แต่แต่แบบนี้ก็ดูดีอ่ะพอเป็นผู้ชายก็แบบอีกลุคหนึ่งเลยแมนหล่อเลย
ไม่อยากทำอะไรแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดูไม่ธรรมชาติ
เออแต่พี่แพทย์ใส่ชุดนี้แหละสีนี้แหละ mark ไว้เลยสีน้ำเงินสีแดงสีชมพูสวย
แต่แล้วสีขาวไม่สวยเหรอ
สีขาวก็สวยวันนั้นอาจจะไม่ได้เห็นตัวจริงไง
โอเครู้เรื่องโอเค
โอเค
ไม่เห็นตัวจริง
เออ
โอเครู้เรื่อง
ใช่แต่จะไปก่อนนะ
ไปเถอะไปเถอะ เดี๋ยวจะลงแล้วแล้วจะขึ้นใหม่เหมือนกันเพราะว่ามันขึ้นเตือนอะไรไม่รู้อะ
อ๋อจะปักไอ้นั่นเหรอ
น่าน่าจะเพราะว่าเราเรียกเธอว่าอันเมื่อกี้นั่นแหละ อแต่ละอีแหละมันไม่ให้ใช้คำหยาบ TikTok อะ
อ๋อ อายิ้มหนึ่งรูปก่อน โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะจบจบ
เดี๋ยวไว้เจอ
ซัมนี่
ครับบ๊ายบาย
แล้วลงก่อนเหมือนกันขึ้นมา